เนี่ยครับ เห็นคันไหม คันหลุดลงน้ำไปเลย ดูโอ้โหปลายคัน ยาวมานี่ เนี่ย เราจะมีเผ็ดร้อนเลยนะยาย ใส่ลูกโดดเป็นลูกๆเลยนี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ วันนี้ช่างณเดชเนี่ยพาทุกคนเอาเรือลงคลองนะครับ เราจะมาปักเบ็ดชะโดกัน ก็เดี๋ยววันนี้มีเบ็ดมา10 คันครับ ตามไปลุ้นด้วยกันว่าการปักเบ็ดชะโด คลิปนี้เนี่ยจะได้เรื่องหรือเปล่าครับ ปกติเราจะ เดินปักเอาตามริมตลิ่ง แต่คลิปนี้เนี่ย เลาะตามคลองพายเรือไปเรื่อยๆครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มปักกันครับ เหยื่อวันนี้เราใช้ลูกปลาไหลนะครับ เรียบร้อยครับคันแรก ก็ เดี๋ยวผมตัดขั้นตอนการปักไว้ที่คันนี้แล้วกันนะครับ แล้ว เดี๋ยวช่วงค่ำเรามากู้กัน เดี๋ยวขอไปปักให้ครบก่อนครับผม ก็มาเจอกันตอนค่ำๆนะแม็ก เจอตอนนี้นี่ไม่ได้มากู้เบ็ดกันใช่ไหม กู้เสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้ว
ไม่โดนเลยเนาะ
เงียบ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกรอบครับรอบค่ำยังไม่มีตัว ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ ไปครับผมไปกู้เบ็ดชะโดกันเมื่อคืนยังไม่โดนนะ เบ็ดชะโด10 คันครับเดี๋ยวไปเริ่มดูกันครับผม ทุกคนครับ ตรงนี้คันหลุดนี่ หุยสายเชือกตึงเลยนะครับด้วย แม่อยู่หรือเปล่า เนี่ยครับเห็นคันไหม คันหลุดลงน้ำไปเลย แม่ ปลายคันมานี่ครับ สายตึงอ่ะ ดูโอ้โหปลายคัน ยาวมานี่ นี่ครับ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะ หลุดหรืออยู่ครับ โอ้อยู่ทุกคน โตอยู่นะครับ ดูนะ เนี่ย โอ้โหดูทุกคน ตัวเบลเลอร์เลยครับ ว้า ติดไม้ครับตายนี่ โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ ตัวแรกของเช้านี้ครับโอ้โห อาจจะไซส์3ไซส์4ได้นี่ แม่เอาแบบนี้ได้เรื่องแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูคันต่อไป คันสุดท้ายไม่โดนครับนี่ แม่ คลิปนี้ได้ตัวเดียวนะครับ แม่คลองสวยอยู่เนาะแต่ว่า ยังฉวยไม่จริงเนาะ เหยื่อปลาไหลลูกปลาไหลเราหลายวันแล้วด้วยครับมันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วเดี๋ยวลอง หาเหยื่อ ปลาดุกเป็นปลาช่อนเป็นมาลองใหม่ครับนี่ก็เดี๋ยวกลับไปชั่งปลากันที่บ้านครับนี่ได้ตัวหนึ่ง <laughs> ก็ยังได้นะครับทุกคน ทายกันมาเลยใครเอาเท่าไหร่ครับนี่ ช่างณเดชว่าน่าจะไซส์3ไซส์4อ่ะ ไปครับเดี๋ยวไปชั่งกัน ดูสิหนักเท่าไหร่ ใครทายเท่าไหร่ไว้ดูนะครับว่าจะแม่นตรงกันหรือเปล่า นี่ โอ้สี่ฟา4 โล 4ครับทุกคน4 กิโล 4ชะโดตัวนี้นี่ ยังดำเมี่ยมยังสดๆอยู่เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ยังได้มา1ตัวนะครับกับเบ็ด10คัน เดี๋ยวผมจะเอาปลาชะโดเนี่ยไปทำเมนูอะไรแต่ตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันคุณยายทำอะไรครับ
ทอดปลาชะโดเค็มจ้ะ
ปลาชะโดยายเอามาทำปลาเค็มไว้กินใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็ตอนนี้คือเอามาทอดกับน้ำมันเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะเอาปลาชะโดเค็มเนี่ยไปทำเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเดี๋ยวขอทอดให้สุกก่อน มาเริ่มทำเมนูกันนะครับยายก่อเตาตั้งกระทะใส่กะทิใช่ไหมยาย
จ้ะ
วันนี้คุณยายจะทำเมนูอะไรครับ
หลนปลาเค็มจ้ะ
หลนปลาชะโดเค็มนะยาย
จ้ะ
เราผัดหัวกะทิเนี่ยให้แตกมันเนาะ
จ้ะ
จากนั้นใส่เครื่องใช่ไหมยาย
จ้ะ
เอาเลยครับ มีอะไรบ้างเครื่องเนี่ย
หอมตะไคร้จ้ะ
ตะไคร้ซอยกับหอมซอยใช่ไหม
จ้ะ
ผัดเครื่องให้หอมนะยาย
จ้ะ
จากนั้นใส่
หมูจ้ะ
ใส่เลยครับหมูบดใช่ไหม
จ้ะ
เมนูหลนต้องมีเนาะ
จ้ะ
จากนั้นใส่
มะเขือเทศจ้ะ
มะเขือเทศไปด้วยครับแล้วก็
ปลาเค็มจ้ะ
ปลาชะโดเค็มเราเอาทอดแล้วก็ทุบแกะเอาแต่เนื้อนะยาย
จ้ะ
แม่หอมแล้วนะยาย
จ้ะ
จากนั้นทำไงครับ
ใส่กะทิจ้ะ
เติมกะทิเหรอ
จ้ะ
นี่ จากนั้นปรุงรสนะยาย
จ้ะชูรสจ้ะ
ใส่ชูรสครับ
ผงปรุงรสจ้ะ
ตามด้วย ผงปรุงรส
น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาลเนาะ
จ้ะ
ต่อด้วย
น้ำปลาจ้ะ
สุดท้ายน้ำปลาใช่ไหม
จ้ะ
น้ำปลาใส่ไม่เยอะนะยายเพราะว่าชะโดมันเค็มอยู่แล้วนะยาย
จ้ะ จ้ะ
ชิมรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
สุดท้ายเราใส่อะไรครับ
ใส่พริกจ้ะ
เราจะมีเผ็ดร้อนด้วยนะยาย
จ้ะ
ใส่ลูกโดดเป็นลูกๆเลยนี่แล้วก็
ใบมะกรูดจ้ะ
ใส่เลยครับ ใบมะกรูดฉีกนะ
จ้ะ
นี่ แบบนี้เสร็จหรือยังครับยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วยกเลยครับ หลนปลาชะโดเค็มครับผม มาเดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ เมนูนี้เนี่ยเราจะเอาไปคลุกข้าวหรือก็ทำเป็นเครื่องจิ้มก็ได้นะยาย
จ้ะ
จิ้มกับผักกาดอร่อยมากครับ
อร่อยจ้ะ
<laughs> มันจะมีความมันความนัวนะยาย
จ้ะ
แล้วก็จะได้ความเค็มจากปลาชะโดครับความมันจากกะทิอย่างนี้นะยายเนาะ
จ้ะ
ถ้าใครชอบคลิปการล่าชะโดแบบนี้เนี่ยแล้วก็เอามาทำเมนูพื้นบ้านกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดี
สวัสดีครับ บ๊ายบายเอามา
บายบาย
bye bye ไหมมาเร็ว
เขาบายบายอยู่นู่น
มามีคน bye bye อีกแล้วครับ <laughs> อยู่ข้างๆนี่ อ่ะ มา
มา
รอหน่อย <laughs> มาแล้วเอาอยู่ตรงไหนกับยายทวด
อ่ะ
อ่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับพร้อมกัน
สวัสดีสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บายบา ย